พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เช้าวันใหม่เราเริ่มต้นด้วยพระคำนำพระพร เช้าวันนี้จากพระกิตติคุณยอห์นบทที่ 13 ข้อ 14 15 ดังนี้ พระเยซูตรัสว่าถ้าเราเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระอาจารย์ได้ล้างเท้าของพวกท่าน พวกท่านก็ควรจะล้างเท้าของกันและกันด้วย อาเมน หัวข้อในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าเสนอการถ่อมใจ เรื่องราวมีดังนี้ขณะที่ผมช่วยเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเดินทางให้เพื่อนที่เป็นคนต่างวัฒนธรรม เขาไม่ยอมให้ผมหยิบรองเท้าของเขา เพราะในวัฒนธรรมของเขาการทำเช่นนั้นถือว่าไม่สมควร แต่ในวัฒนธรรมของผมการจับเท้าหรือรองเท้าไม่ถือว่า เลวทรามต่ำช้า เลวทรามต่ำช้า ช่างแต่งเล็บ หมอนวดเท้าและคนซ่อมรองเท้าก็ไม่ได้รับการดูถูกเหยียดหยาม แต่บางแห่งในโลกเห็นว่าอาชีพแบบนี้เป็นอาชีพไม่พึงปรารถนา ของคนบางกลุ่มถ้าเข้าใจแบบนี้ก็แสดงให้เห็นการถ่อมพระทัยของพระคริสต์เมื่อพระองค์ทรงล้างเท้าพวกสาวก และช่วยอธิบายให้เข้าใจว่าทำไมเปโตรถึงตกใจและไม่ยอมให้พระองค์ทรงทำเช่นนั้นกับตน แม้ในโลกปัจจุบันก็ยังมีงานบางอย่างที่ถือกันว่าเป็นงานชั้นต่ำเหมือนการล้างเท้าในวัฒนธรรมของเพื่อน ยังมีสถานที่หลายแห่งบุคคลหลายประเภทและสถานการณ์หลายอย่างซึ่งคริสเตียนที่ดีไม่ยอมเข้าใจ ไม่ยอมเข้าใกล้ บางทีตำแหน่งและชื่อเสียงของเราก็อาจจะขวางกั้นไม่ให้เราเข้าใกล้ได้เหมือนกัน หรือบางทีอัตตาหรือตัวกูก็บอกว่าเราไม่สมควรกับงานชั้นต่ำ แต่การเอาอย่างพระเยซูหมายถึงการปฏิเสธตนเองหรือปฏิเสธตัวกูของกูเราไม่ควรปฏิเสธตัวอย่างที่พระเยซูทรงทำไว้ด้วยการพูดว่า พระองค์ทรงทำเช่นนั้นได้ไม่ยาก เพราะพระองค์จะทรงทำอะไรก็ย่อมได้ แทนที่จะคิดเช่นนั้น เราควรเอาองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นแบบอย่างเหมือนกับคนจำนวนมากที่ยอมทำอะไรก็ได้ นั้นเพราะเห็นแก่ความรัก ให้เราอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักและความถ่อมใจที่พระเยซูทรงวางแบบอย่างไว้ เพื่อให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นความสัมพันธ์ที่พึงมีต่อผู้อื่น อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้อคิดสำหรับวันนี้ ไม่มีงานใดที่ทำด้วยความรักเป็นงานต่ำ ขอพระเจ้าทรงเพิ่มพูนพระพรเราที่เราจะมีใจที่ถ่อมเหมือนพระเยซู อาเมน